วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงการแยกงบประมาณนะคะ Google ก็ต้องแยกงบประมาณและ Facebook ก็ต้องแยกงบประมาณเหมือนกัน Google แยกงบประมาณโดยลักษณะแยกแคมเปญ Facebook ก็ใช้งบประมาณแต่ก่อนเนาะเป็นแยก Ad Set แต่ตอนนี้ก็สามารถแยก by campaign ได้เหมือนกัน แต่ว่าสำหรับ AdsNow อ่ะแยก by Ad Set แต่ถ้างบลูกค้าแบบน้อยจริงๆ แล้วลูกค้าขอใช้แยก by campaign ได้ทำไมการแยกงบประมาณถึงสำคัญ อันนี้เป็นภาพใหญ่นะ ลองคิดตามก่อนก็ได้ค่ะ ไม่ต้องไปดูในแคมเปญโฆษณาหรืออะไร เพราะว่าเวลาที่เราดูในแคมเปญโฆษณาเนี่ยเราอาจจะแบบงงกับตัวเลขที่มันเยอะไปหมด การใช้งบประมาณในส่วนที่ หนึ่ง ก็คือเรา optimize ว่าตัวไหนดีเรา pick up ออกมา และให้งบประมาณของตัวนั้น Google เราจะแยกแคมเปญก็ต่อเมื่อเออเราเห็น keyword ที่มัน cost per conversion ถูก และเกิด conversion rate สูงนะคะ สมมติว่าเราเห็นแล้วว่าคำนี้มี cost per conversion ถูกและ conversion rate เปอร์เซ็นต์สูง แต่ว่าในแคมเปญอะสมมตินะใช้ หนึ่งพัน บาทในแคมเปญนั้นอะแล้วมันมีคำหนึ่งอะก็จะแบ่งงบไปอยู่นั่นแหละ แต่ไม่เกิด conversion มากเท่า ซึ่งเราก็ต้องมั่นใจด้วยนะคะว่าไอ้คำนี้ที่มันดีเนี่ย impression share อะก็ต้องอย่างน้อยๆอ่ะก็ยังไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะให้งบประมาณมันไปได้ impression share คือค่า metric ใน Google Account ที่มันจะบ่งบอกว่าคำนี้กับคู่แข่งที่ bidding กับเราเนี่ยในตลาดทั้งหมดเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะการที่เรา spending กับคำนี้มันอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ถ้ามันอยู่ที่ยังไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเท่ากับว่าคำนี้มันสามารถที่จะใส่งบประมาณเข้าไปได้อีก เพื่อที่จะให้คำคำนี้มันได้ conversion เพิ่มขึ้นได้ยอดขายเพิ่มขึ้น เมื่อมีคำนี้เกิดขึ้นในแคมเปญรวมของเรา เราก็ควรที่จะแยกแคมเปญอีกอันหนึ่งเพื่อที่จะให้งบประมาณของมันใช้ในตัวนี้อย่างมีประสิทธิภาพ บางคนก็ pick keyword มาประมาณ สองสาม คำที่เป็น star นะคะเข้ามาไว้ในแคมเปญนี้นะคะเพราะว่าก็ต้องมี text ad keyword คำนั้นเข้ามาใส่แล้วก็จำกัดงบประมาณให้เนอะแต่ก็ไม่ได้เสมอไป ทุกคำที่ได้ให้งบประมาณขึ้นมาเนี่ยจะถูกเสมอไป บางครั้งเราก็ต้องมาดู optimize ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อเมื่อแยกแคมเปญออกมาแล้วทำไม cost per conversion มันโดดขึ้นมาอ่ะเราต้องมาหาสาเหตุแล้วว่ามีการเปลี่ยน landing page หรือเปล่า มี text ads ลืมใส่มาหรือเปล่า text ad ตัวเก่าที่มัน relevance กันมันยังอยู่ในแคมเปญเก่ายังไม่ได้เอามาหรือเปล่า อันนี้คือเราต้องมาดูสาเหตุแล้วว่าปัญหามันเกิดขึ้นคืออะไร แต่ถ้าเกิดว่าเราอะไม่แยกแคมเปญออกมา ก็หมายความว่าเราก็ให้มันกินงบรวมๆกับตัวอื่น ซึ่งก็อาจจะมี cost per conversion แพงกว่าตัวนี้ keyword นี้และ cost conversion rate อาจจะต่ำกว่า แล้วก็ไปให้งบตัวนั้นเฉลี่ยกันไป แต่ก็ต้องมาดูว่าแผนการตลาดของเราอะมีงบประมาณที่สามารถมาให้กับตัวนี้หรือเปล่า หรือว่าบางคนก็เอางบประมาณจากแคมเปญหลักมานิดนึงเพื่อจะให้ตัว keyword นี้ อันนี้คือการ optimize และการดึง keyword ออกมา ส่วนที่ สอง คือจะเกิดกับเจ้าของธุรกิจที่ยังไม่เข้าใจการใช้งบประมาณเท่าไหร่นะ ก็คือว่างบประมาณเดิมเนี่ยสมมุติว่า หนึ่งพัน บาทในแคมเปญนี้ มีสินค้ามาใหม่ จะให้ถัวเฉลี่ยกับตัวแคมเปญเดิมต้องลดลง เจ็ดร้อย ละ แล้วก็มาเพิ่มอีกแคมเปญหนึ่งเป็น สามร้อย สิ่งที่เป็นปัญหาเลยที่เกิดขึ้นเลยก็คือว่ามันทำให้เสถียรภาพในการใช้งบประมาณเดิม มันถูกสวิงเปลี่ยนเป็น เจ็ดร้อย บาท เอ ไอ ที่เป็นอัลกอริทึมของ Google เนาะในแคมเปญโฆษณา มันอาจจะมีการสวิงและทำให้ drop ในยอดของ conversion ทั้งหมดในแคมเปญนั้น แต่แคมเปญใหม่อ่ะมันคือเริ่มใหม่ไงเกิดว่ามีสินค้ามาใหม่เนี่ยมันก็ต้องมีงบการตลาดมาใหม่ด้วย ไม่ใช่ว่าจะไปดึงจากแคมเปญเดิมแล้วก็มาใส่แคมเปญใหม่ทำให้แคมเปญเดิมมันสวิงมาก อย่างที่ สาม นะคะ จะเกิดตั้งแต่เริ่มต้นสร้างแคมเปญอย่างเอเจนซี่ของนุ่นอย่างเงี้ยจะเริ่มยึดจากงบประมาณก้อนรวมที่ลูกค้าต้องการ แต่เราก็จะถามเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเดิมทีเนี่ยมี เป็นร้อย เอส เค ยู เลย แต่แบบงบประมาณมาประมาณหนึ่งทีเนี้ยถ้างบประมาณประมาณเนี้ยเราจะขอให้เรียงลำดับเราก็จะดูงบประมาณเท่านี้สินค้าก็น่าจะประมาณเท่านี้ตัวนะคะให้ทดลองประมาณเท่านี้ตัว แต่เราก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยเรียงลำดับเหมือนกันว่า แต่ละตัวเนี่ยแต่ละ เอส เค ยู เนี่ยความต้องการในการที่จะได้ยอดขายเนี่ยอยากได้กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะแน่นอนว่าสินค้าที่ต้นทุนแพงอ่ะก็อยากได้ยอดขายมากกว่าต้นทุนถูกหรือเปล่า ก็เป็นปกติที่เราต้องเรียงลำดับในความสำคัญเราในฐานะเอเจนซี่เราก็จะได้มาเรียงลำดับเปอร์เซ็นต์ของงบประมาณที่เราจะใช้ไปในแต่ละแคมเปญก่อนที่จะเริ่มโฆษณา เพราะว่าเราจะได้เข้าใจว่าอ๋อตัวนี้ต้องการ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะของงบประมาณ และต้องการยอดขาย หกสิบเปอร์เซ็นต์นะเราก็จะเรียงให้ได้ถูก ไม่ใช่ว่าทางเอเจนซี่เราไม่รู้ สมมุติว่าไปหารเท่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือราคาถูกอะมันก็จะขายดี เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นครีมแบบเดียวกัน แต่ว่าส่วนผสมต่างกันเนี่ยแต่ว่าราคามันถูกกว่า บ่อยครั้งที่ลูกค้าจะซื้อตัวที่ถูกกว่าอ่ะอย่างที่บอกว่าลูกค้าอาจจะแบบอ่ะซื้อไปทดลองแต่ว่าตัวแพงเนี่ยเดี๋ยวมีเทศกาลหรืออะไรเดี๋ยวเผื่อลดมาซื้อต่อ ก็มันก็จะกลายเป็นมันไม่สอดคล้องกันเนาะมันไม่ relate กันไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดสรรงบประมาณที่มีแผนมาตั้งแต่เริ่มต้นอะว่าสินค้าอะไรที่เราอยากให้มียอดขายมากสุดเป็นเปอร์เซ็นต์มาทางเอเจนซี่ก็จะเซิร์ฟให้ได้ว่าอ่าสินค้าตัวนี้เราจะให้งบกี่กี่กี่เปอร์เซ็นต์นี่แหละค่ะก็คือเป็นประเด็นประมาณ สาม ประเด็นเรื่องของงบประมาณเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ประมาณนี้ค่ะ